ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาคุณลุงคุณป้าทุกท่านค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้ก็พบกับนิตยาบอนสีอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นิตยานะคะก็หาไม้หาบอนสีสวยๆมาให้ FC ได้เลือกซื้อเลือกชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นนี่แจ้งการจัดส่งนะคะ นี่จัดส่งทางไปรษณีย์ให้นะคะ ถ้าจะส่งนะคะมาเหมาแบบโอนที่ 50 ปลายทาง 70 นะคะ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวนี้จะขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าจอเบอร์โทรสามารถแอดไลน์เพื่อนๆได้เลยค่ะ บ้านนิดนะคะ ที่เพชรบูรณ์ฝนก็ตกติดต่อกันมา 2-3 วันแล้วเนาะเมื่อคืนนี้ก็ตก ทั้งคืนเมื่อเช้านี้ก็ยังปล่อยๆอยู่เลยนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้มีอะไรบ้าง เริ่มจากนี่เลย ไม้กระถาง 5.5 นิ้วนะคะ สวยทุกกระถางสวยทุกต้นนะคะ น้องชื่อไก่สวนแต้ง นะคะ เพื่อนๆ นี่เลยนะคะ สวยนะคะเพื่อนๆเนาะไก่สวนแตง น้องจะทรงไม่ค่อยสูงมากนะคะ ไก่สวนแตงนะสวยนะคะ นี่นะกัดสีกัดหน้ามาทุกกระถางเลยนะคะ นี่เลย นะคะนี่แบ่งที่100 บาทนะคะ ไก่สวนแตงนะคะ เพื่อนๆเนาะ100 บาทนะคะ ไก่สวนแตงนี่นะ ใครอยากได้ โทรมาเลยค่ะ แล้วก็จะมี เป็นบอน ปู่ฤาษีตาไฟนะคะ สวยมากดูนะคะ ดูใบเขาเป็นทรงใบหอกนะคะ นี่นะ ปู่ฤาษีตาไฟนี่เอาไปที่130 บาทนะคะ ตัวนี้นะ สวย ดูความสวยเขาอู้น่าจะเก็บไว้ตั้งแม่จัง ถ้าไม่มีใครรับนี่จะเก็บนะคะ ต้นนี้สวยมาก130เลยนะคะ ดูนะคะ สวย ความสีเขาเนาะ ใครที่ชอบออกโทน สายดุสายเข้มนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ หน้าตาคล้ายๆกันแต่ว่าใบจะเล็กกว่า ลูกไม้นี่แบ่งที่100นะคะ แล้วก็จะมีกาคาบพริกนี่เลยนะคะ กาคาบพริกนะคะ นี่ก็แบ่งที่100นะคะ เนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นกันบ้าง อันนี้น้องชื่อบัวหิมะ ไม้กระถาง 5.5 นิ้วนะคะ สวยสายหวานนะคะ ชมพูสวยเลยนะคะ เลี้ยงแดดเลี้ยงนอกตู้เลี้ยงแดดดีๆนี่น้องจากใบหนานะคะ อันนี้นะ ถ้าน้องป้ายก็จะเป็นบัวสวรรค์ ถ้าไม่ป้ายนี่ก็เป็นบัวหิมะ แต่ทรงใบทรงแบบเดียวกันเลยนะคะนะมี2ต้นใน1กระถางนะคะ เพื่อนๆนะนี่ขอที่100 บาทนะคะ แล้วก็จะมี สีกาญจนา นี่นะคะ สีกาญจนานิดก็แบ่งที่100 บาทนะคะ นี่เลยเพื่อนๆนะ นี่นะคะ สูงแล้วนะในหลอดใหม่น้องนะ แล้วก็จะมีมหาเศรษฐีสวยมากเลยนะคะ มหาเศรษฐี ไม้กระถาง 5.5 มี2ต้นนะคะเนาะ นี่ก็แบ่งที่100นะคะ พุ่มสวยนะนี่นะคะเพื่อนๆนะ100 บาทนะคะ มหาเศรษฐี แล้วก็อันนี้จะเป็น นาคราช ฟอร์มกอสวยเลยนะคะเนาะนี่เลย เดี๋ยวนี้จะฟอร์มให้ดูนะคะ สวยนะคะ นาคราชนะ นี่เลย คลิปที่แล้วเพื่อนๆเอาไปเยอะเลยนะคะ นาคราชเนาะ ว่าสวยเนาะ นี่ก็แบ่งที่100นะคะ นาคราช แล้วก็จะมีอันนี้ พรพุทธะฟอร์มกอทุกกระถางเลยนะคะ ฟอร์มพุทธะนะ กระถางไหนก็ได้นะ เป็นฟอร์มกอทั้งนั้นเลยนะคะ นี่แบ่งที่100อันนี้ไม่2ก็3นะคะเพื่อนๆเนาะพรพุทธะนะคะ100 บาทนะคะนี่แบ่งที่100สวยมากเลยนะคะพรพุทธะ โอ้ดูไก่ตัวนี้ สวยมาก อันนี้นิดขอเก็บตั้งแม่นะคะ เนี่ยเลี้ยงไปเลี้ยงมาน้องก็จะได้ฟอร์มนี้นะสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆเนาะน้องจะทรงไม่สูงนะคะ ไก่สวนแตงนะนิดเอามาแบ่งนะคะ อันนี้นิด เก็บนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อพูน ใครอยากได้ใบไผ่นะคะ หลวงพ่อพูน นี่เลยนะคะ หลวงพ่อพูน น้องก็จะทรงนี้นะคะ สวยมากหลวงพ่อพูนนะคะ นี่เลย นี่แบ่งที่กระถางละ100 บาทนะคะ กระถางไหนก็ได้นะคะ นี่เลยนะคะ100 บาททุกกระถางเลยนะคะ เพื่อนๆเนาะ นี่เลยมีจำนวนนะคะ อันนี้ดูรวยล้นฟ้า นั่นเป็นทองภูมินนะคะ เดี๋ยวนี่พาไปดู ตู้อื่นต่อ มาดูบอนนอกตู้กันบ้าง อันนี้จะเป็น หนุมานอมพระพานะคะ สวย 2 3เนี่ยเห็นไหมน้องก็ยังไม่ทิ้งใบนะคะ ตั้งนานแล้วเนาะ2 ใบกับอีก1หน่อนะคะ น้องมีหัวแล้วนะ น่าจะสร้างหัวแล้วน้องให้หน่อมาแล้วนะคะ หนุมานอมพระพา100 บาทเลยนะคะ แบ่งปันกัน อันนี้จะเป็นราชเสน100 บาทเช่นกันนะคะ อันนี้จะเป็น ลูกไม้เจ้าปอแก้วนะคะ นี่เลย อันนี้นอกตู้นะคะ ฟูฝนโอ้ใบช้ำๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ น่าจะงานหัวแล้วนะคะ เนี่ยเพราะนานแล้วเนาะ แต่ว่านอกตู้จริงๆนะคะร้อย ผ่านฝนผ่านหนาวมาสวยนะคะนะ ในงานหัวนี่ก็แบ่งที่100นะคะ แล้วก็จะมีอันเนี้ยเลี้ยงง่ายนะคะเพื่อนๆหลวงราชเสน่หา100 บาทนะคะ บอนสีวันศุกร์100 บาทเช่นกันนะคะ อันนี้จะเป็นฮกหลง100 บาทนะคะนอกตู้มีอยู่ฟอร์มหนึ่งนะนอกนั้นนี่เลี้ยงในตู้มีเยอะนะคะแต่ว่านอกตู้อันเนี้ย งานขุดขึ้นมาใส่กระถางด้วยนะคะ100 บาทนะคะ อันนี้จะเป็น ดารานพรัตน์อ่ะแบ่งที่100นะคะดารานพรัตน์ อันนี้จะเป็น เกสรภูมิลินนะคะนิดแบ่ง1กระถางนะคะ เอาไปที่100 บาทนะคะเกสรนี่ทำจำนวนเอง อุทยานหลวงราชพฤกษ์100 บาทนะคะ โอ้ยอันนี้สวยมากแตกหน่อแตกกอมาแตกเก่งจริงเลยนะคะเนี่ย ถ้าส่งนี่นิดขอเหลือแค่ยังเก่ง3-4 ใบจะรอดไหมคะเนี่ย เพราะใบใหญ่มากแข็งแรงด้วยนะคะดู มาต่อด้วยนี่เลยน้องชื่อพรหมณีนะคะสวยมาก นี่ก็ว่าสวยนะนี่ก็เก็บตั้งแม่แล้วเนาะนี่นะคะ สวยกระถางนี้ก็ยิ่งสวยเลยนะคะนี่เลย พรหมณีนะคะเป็นบอน แค่มีแข้งนะคะก้านใหญ่ ใบหนาแข็งแรงนะคะนี่เลยเพื่อนๆชอบหน้าตาอย่างนี้นะคะด่างๆเปิดๆอย่างนี้นะคะนี่แบ่งที่120 บาทนะคะมีมาแบ่งอยู่ที่กระถางเดียวนะคะเพื่อนๆนอกนั้นนี่ก็ จำหน่ายไปบ้างแล้วเนาะ แล้วก็จะมาอันนี้เป็น ทรัพย์เจริญดูแดงลงก้านเลยนะคะทรัพย์เจริญกระถางนี้เนาะ แดงลงก้านเลยทรัพย์เจริญนี่แบ่งที่ แบ่งที่100นะคะ ฮาร์ปแล้วก็แบ่งลงแดงลงก้านเลยนะ เดี๋ยวอับสรสวรรค์รอหน่อยนะคะ แบ่งได้เดี๋ยวอับสรสวรรค์รออีกแป๊บนึงนะคะ เรามาต่อกันที่นี่เลยนะคะเป็น ตระกูลไก่อีกแล้วตะกี้ไก่สวนแตงอันนี้ไก่เศรษฐีนะคะเพื่อนๆเนาะ ตระกูลไก่นะคะสวยเลย น้องชื่อไก่เศรษฐีนะคะเพื่อนๆเนาะนี่เลยนะคะ นี่ใส่ให้2ต้นนะดูหลอดใหม่เขานะคะแข็งแรงนะคะไก่เศรษฐี นี่เลยอ่ะแบ่งเพื่อนๆใน กระถาง 5.5 ในราคา100 บาทนะคะ แล้วก็จะมี รวยล้นฟ้า100 บาทนะคะ อันนี้จะเป็น ซับพนมก็ได้แบ่งได้ที่100นะคะฟอร์ม2ต้นนะคะซับพนมเนาะ นี่เลยอันนี้นิดว่าจะเก็บตั้งแม่สวยนะคะนี่ก็มีแล้วต้นนึงตั้งข้างนอกตู้แล้วเดี๋ยว มีแบ่งอยู่กระถางนึงนะคะจะหมดสวนแล้วสวยนะคะเนี่ย อันนี้น้องชื่ออะไรนะพันท้ายนรสิงห์ กระถางนี้นี่เก็บดีกว่า แล้วก็จะมี หงดารุณ หงดารุณนะคะนี่ก็แบ่งที่100 บาทนะคะฟอร์มละ100นะคะ อันนี้จะเป็นอุสามณีนะคะอุสามณีไม้กระถาง 5.5 เริ่มกัดสีมาแล้วนี่ก็แบ่งให้ที่100นะคะอันนี้จะเป็น พระนารายณ์พระนารายณ์นี่ก็แบ่งได้ที่100นะคะ อันนี้เลยอันนี้เป็นพันท้ายนรสิงห์นะคะฟอร์มนี้นี่ก็แบ่งที่100นะมี2ต้นเช่นกันนะคะ นะแบ่งที่100โอ้ย ชายชน สักครู่นะคะ จะเป็นฟอร์มนี้เพื่อนๆลอยล้นฟ้านะคะฟอร์มนี้นะคะ โอ้100 บาทเช่นกันนะคะรวยล้นฟ้าอันนี้จะเป็น สิริมงคลดี100 บาทนะคะสิริมงคลดีกำลังจะโตเลยแล้วก็จะมาเป็นชายชนนะคะ ชายชน อย่างนี้นะคะ นี่เลย สวย สูงนะคะชายชนนะ ชายชนนิดเป่งที่120 บาทนะคะ ดูหลอดใหม่นะนี่นะคะสวยนะชายชน เอาไปฟอร์มละ120 บาทนะคะมีหลายฟอร์มนะนี่นะคะฟอร์มไหนก็ได้ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเนาะอันนี้เป็นบอนสีของแม่นะคะพอดีนิดเอาของแม่มาขายนะคะเนาะชายชนนะคะดูนะคะ ของนิดก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่เนาะ ก็เลยไปเอาที่สวนแม่มานะคะช่วย นี่นะคะ ขอที่120นะคะรับรองว่า ด่างป้ายทุกกระถางนะคะนี่เลย สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ สีสดมากแม่เขาเลี้ยงโตนะคะของนิดเลี้ยงไม่ค่อยสูงนั้น ดูนะคะ120 บาทนะคะชายชน นี่จะเป็นชินบัญชร100 บาทนะคะ กระถาง 5.5 นะคะ2ต้น100 บาทนะคะ อันนี้จะเป็น พญาดำรง สวยมากเลยนะคะพญาดำรงนะนี่นะคะ พญาดำรงนี่ก็แบ่งที่100 บาทนะคะ อันนี้จะเป็น หนุมาน จองถนนฟอร์มกอเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่เลย เลี้ยงนอกตู้สียิ่งจะแดงสดใสใหญ่เลยนะคะนี่นะ หนุมานจองถนนไม้กระถาง 5.5 ฟอร์มกอนะคะเพื่อนๆเนาะ นิดแบ่งที่100เช่นกันนะคะ อันนี้เป็นหนุมานสืบมรรคานะคะ ตัวนี้จะเป็นหนุมานสืบมรรคานะคะตะกี้ที่อยู่นอกตู้เป็นหนุมานอมพพา อันนี้หนุมานสืบมรรคาหนุมานจองถนนนะคะแบ่งที่100บาททุกกระถางเลยนะคะ เนาะ มีอะไรอีก อันนี้จะเป็น รัตนสิน รัตนสินนิดก็แบ่งที่100บาทนะคะรัตนสิน แล้วก็โอ้อันนี้ เดี๋ยว พระนางสุจิตรานะคะนี่เลยโอ้น่าจะเก็บตั้งแม่เนาะดูนะคะ น้องให้หน่อมาแล้วนะคะ นี่ลูกน้องนะคะหน่อน้อง พระนางสุจิตรานะคะนี่เลยพร้อมหน่อนะคะขอที่120บาทนะคะ น้องอาจจะพร้อมทำจำนวนแล้วก็ได้นะคะพระนางสุจิตรา นะคะ แล้วก็จะมี นี่นะคะฮกหลงเพื่อนๆอยากได้ในตู้ฟอร์มก็ประมาณนี้นะคะใหญ่เลยนะคะ บิ๊กบึ้มเหมือนกันนะคะนี่ใส่ไม่2กับ3ต้นไว้ให้นะคะ เนี่ยเริ่มไปเลี้ยงนอกตู้ได้แล้วนะคะเนาะ แล้วก็อันนี้เพื่อนๆนะคะคลิปที่แล้วนี่ไม่ได้ลง น้องชื่อหงเหมราชนะคะต้นนี้เนาะ นี่นะคะหน้าตาน้องก็จะประมาณนี้นะ อยู่ตรงนี้คือหงเหมราชนะคะนี่เลยแต่ละฟอร์มเดี๋ยวนี้จกเป็นฟอร์มทั้งนั้นเลยนะคะหงเหมราชนะคะ น้องจะก้านเรียวๆอย่างนี้นี่ค่ะหงเหมราชฟอร์มละ100บาทเช่นกันนะคะ เนาะนี่แบ่งที่100บาทเช่นกันเลยค่ะ หงเหมราชนะคะนี่เลยสวยๆเลยนะคะ อันนี้ฮกหลงเนาะในตู้นะคะสวยเหมือนกันนะ นี่เลยโอ้อันนี้เป็น อินทรชิตหน้าทองไหนดูซิฟอร์มอย่างนี้เลยนะคะ อินทรชิตหน้าทองหรือจะฟอร์มนี้ก็ได้นะคะเป็นฟอร์มทั้งนั้นเลยสูงด้วยนะคะเนี่ย เลี้ยงนอกตู้นะคะถึงจะสวยเนาะ อินทรชิตหน้าทองนิดก็แบ่งที่100บาทนะคะเพื่อนๆนะ มีอะไรอีกอันนี้เป็น อะไรนะนารีบุรพาฟอร์มสวยแล้วนะคะเพื่อนๆนะ นี่เลย นารีบุรพานี่ก็แบ่งที่100บาทนะคะ กวนอิม กวนอิมก็ใบใหญ่อยู่นะคะนี่เลย ฟอร์มละ100บาทนะคะกวนอิมนะคะ100บาทเพื่อนๆแล้วก็จะมีอันนี้เก็บไว้ก่อนดีกว่านะ เช่นเคยนะคะ นี่ก็ขอฝากแคคตัสยิมโนไว้อีกเช่นเคยนะคะ นี่เลย เป็นไม้กระถาง2นิ้วนะคะ นี่นะสีสวยๆแจ่มๆเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นไม้หัวสีนะ นี่เลยนะคะ เพื่อนๆเนาะ นิดแบ่งที่ นะคะ อันนี้นิดแบ่งที่กระถางละ80 บาทเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆเนาะ นี่นะคะ ล้นกระถางแล้วเพื่อนๆไปขึ้นกระถางใหม่ได้เลยนะคะ เปลี่ยนดินแล้วน้องก็โตวันโตคืนเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆอยากได้แบบไม่มีหนาม อันนี้จะเป็นเอโตนะคะ เอโตนิดแบ่งหัวละ20 บาทนะคะ เอโตเนาะ ที่เดี๋ยวนี้จะ นี่นะคะ ส่งแบบห่อทิชชู่ไปให้นะคะ ดึงถอนพร้อมทิชชู่ไปให้นะคะ เนาะ นี่กระถาง4กระถาง3นี่จะสวยๆงั้นเลยนะคะ เพื่อนๆหัวใหญ่นะเลี้ยง นะคะ สวย นี่เลย อันนี้ก็กระถาง5นิ้วนะคะ นิดเลี้ยงนะคะ เอาไว้ให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่เลยสวยเลยนะคะ นี่ สวยไหมคะ นี่คือไม้กระถาง5นิ้วนะคะ เนี่ยหน่อและนิดเอามาชำเห็นไหมคะ นี่เลยติดแล้วนะคะ พร้อมที่จะแบ่งแล้วนะคะ ใครอยากได้นะ อันนี้นิดแบ่งถ้าอย่างเงี้ยนิดแบ่งที่30 บาทนะคะเนาะ แต่อย่างเงี้ยนิดเอาไว้ตั้งแม่เดี๋ยวนี้จะเด็ดชำใหม่นะคะ เนี่ย การขยายพันธุ์ผสมทั้งเกสรหรือว่าเด็ดชำก็ได้นะคะ เนี่ยนะคะ แคคตัสนะคะเพื่อนๆ แล้วก่อนจากกันวันนี้นี่ขอฝากอโกนิมาไว้อีกเช่นเคยนะคะ อันนี้น้องชื่อรับเงินรับทอง รับเงินรับทองนะคะ ไม้มงคลนะคะ วางงี้เลยไม่ต้องมีจานรอง เพื่อนๆที่โทรมาซื้อบอนสีกันนิดนี่นะคะ เลี้ยง เนี่ยหาจานรองน้องแบบนี้นะคะ ใส่ถาดรองน้ำอย่างนี้นะคะ เนี่ยเลี้ยงนอกตู้นะคะ เพื่อนๆเนาะเนี่ย สวยเหมือนกันนี่ก็เลี้ยงนอกตู้อยู่นะคะ มาต่อที่ รับเงินรับทองเราดีกว่านะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม้กระถาง5นิ้วนะคะ นี่เลยนิดแบ่งที่ เอาไปที่90 บาทนะคะ อันนี้ฟิโลนะคะ ด่างๆเลย นิดแบ่งที่100อันนี้จะเป็น ซูเปอร์เรด สุขสมใจปองมีคนจองแล้วนะคะเนาะนี่นะคะ เดี๋ยวนี้ส่งให้วันจันทร์นะคะ ที่จองนิดไว้นะ อันนี้เหลือซูเปอร์เรดแล้วนะคะ นี่เลย ซูเปอร์เรดนี่ขอจำหน่ายที่กระถางละ100 บาทนะคะ120 บาทนะคะซูเปอร์เรดนะ ฟอร์มไหนก็ได้สวยๆอย่างนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆนี่เลย สีแดงสดใสเลยนะคะ อันนี้จะเป็นรับเงินรับทอง อันนี้จะเป็นซูเปอร์เรดดูความสีเขานะคะ สวยมาก120 บาทเลยนะคะ เพื่อนๆนี่นะ สวย ยิ่งเปลี่ยนกระถางน้องยิ่งโตเร็วนะคะเนาะมาอโกนิมานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นิตยาก็หาไม้หาบอนสีสวยๆมาฝาก FC ได้ประมาณนี้นะคะ FC ท่านไหนสนใจก็โทรติดต่อสอบถามกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากรับชมคลิปจนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปให้กับนิตยาบอนสีด้วยนะคะ เพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ